By Adi Sugiarto Remix.
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ก็ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับผมตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ มาถึงลานลงนะครับก็มาทางฝั่งนู้นนะครับเดินหน้าเข้ามานะครับแล้วก็มาวนมาต่อตอนนี้รอขึ้นตาชั่งครับนี่ นะครับรอขึ้นตาชั่งขึ้นสั่งผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกครับท่านผู้ชม นะครับครั้งแรกเลยครับ มาไม่ถูกนะครับ นั่น ไอ้ถูกผมต่อคันนี้ครับผมได้คิวที่9นะครับผม ในคิวที่9ครับคุณทางในก็หลายอีกหลายคันนะครับ ไม่รู้ว่ามองลงมันอยู่ใส่วุ้นี่ ตอนนี้ผมต่อ รถพ่วงคันนี้นะครับรอขึ้นตาชั่ง นะครับสภาพ ก็จะ ไงอย่างหน่อย <laughs> ไงง่องไงง่อง แม่มันเนี่ย ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันเดี๋ยวว่าจะดูตอนขึ้นตาชั่ง นะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นรถที่เจ้ามาเอาตู้รับตู้นะครับนั่นครับตาสั่ง นะครับ อันนี้น่าจะเป็น รถพาใบนี่น่าจะเป็น อะไรครับนี่ น่าจะเป็นยางพารา นะครับ ผมลืมท้ายเบิ่งแต่ที่แรกนะครับผม มัวแต่โทรถามทางเขานะครับผมก็เลยไม่ได้ ถ่ายคลิปตั้งแต่ตอนเลี้ยวเข้ามานะครับถ้างั้นก็จะได้อีกคลิปหนึ่งอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือรอขึ้นตาชั่งนะครับท่านผู้ชม1 2 3ผมคันที่4ครับ คุณกระเจ้าสั่งแล้วเขาเจ้าก็วนไปจอดผม ผมต่อคันนี้ นะครับ เขาเรียกคลังปลาวาฬนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนผมมาตอนนั้นมันคลังปลาวาฬมันอยู่ฝั่งพุ่นนี่พี่น้องนะครับ หลังจากที่จ่ายตังเสร็จนะครับก็วนรถกลับมานะครับพอวนรถกลับมาก็ มาเลี้ยวซ้ายขึ้นมา แล่นขึ้นมานี่แหละครับแล้วก็มาเลี้ยว ซ้ายตรงนี้ก็เลี้ยวขึ้นมาคือยังรถนี่ ยังรถล็อกกี้กันนี่ เลี้ยวขึ้นมาแล้วก็มานี่แหละพี่น้องนะครับขยับแล้วครับ ขยับแล้ว ยังไม่ได้ชั่งนะครับเพิ่งจะมาถึงตอนนี้นะครับ เพราะว่าขันม้า เมื่อคืนบางที่นี่ ขันโทรถามก็เจ้าก็นอนนะพี่น้อง นะครับ บางทีเราไปรบกวนเขานะครับ ผมก็เลยกะว่าจะ เข้าตอนเช้านี่แหละครับ เอาผมหวังก็เจ้าวะนี่ โอ้นี่มองลงอ่ะ นะครับพูดเปิดฝาอยู่ เห็นบ่ไงคือไงเดี๋ยวพี่น้อง <laughs> คือไงเนี่ยครับเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นตาชั่งก่อนนะครับ เจอกันช่วงหน้าครับผมไปกันเลยครับ นี่ครับลงจากตาชั่งเรียบร้อยครับ เอาจอดที่บัตรเนี่ยพี่น้อง ยังย่านแต่ยางแตกนี่แหละท่านผู้ชมว่าย่านหยังหรอก หลายก็เป็นจริงๆ คือ ผมวาดภาพไว้ในหัวเนาะ ผมคิดว่ามันจะเป็น ลานที่เขาแบบ เทพื้นไว้ดีๆไหมพี่น้อง <laughs> ลานที่เขาเจ้าเทพื้นเทอย่างไว้ดีๆอย่างดีอยู่นะ เอ้ยวางว่าจะเป็นยังไงวะ <laughs> ผมจะไปจอดใจวันโอ้ยไงกันเนาะ เจ้าไว้กันเงี้ยเบิดตอนเดียวมันปะนะ นี่ครับคันนี้ก็มาด้วยกันต่อผมวะนี่ ไปจอดใส่อันนี้ ผมมีมองอีไปท่านผู้ชมเลย ถอยกับว่าได้เดินหน้ากับว่าได้ตายแล้วค่อย ต้องรอให้รถคันนี้ออกก่อน ตายตายตายต่อยาย เดี๋ยวด้วยพี่น้องเลย กำลังขึ้นอยู่ว่าจะไปยังไงนี่ ถ้าเอาไปจอดข้างหน้าเพิ่น จอด ข้างคันนี้มันวะเนี่ยจอดนี่ นะครับจอดข้างนี้ถอยหลังเขา มันก็สิเคียงกับเจ้าหมูย้ำกับเจ้าออก โอ้ย มันจะไปยังไงเนี่ย นี่ครับพี่ตู่เดินมาแล้ว อ๋อดีสูนี่งามเลยพี่น้อง เยี่ยมภาพเลย หล่อกันเยี่ยมป่า เดี๋ยวเราถอยเข้านี่ละ เดี๋ยวให้เราออกก่อน เคยจังว่าเหรอว่าจีเฮ็ดได้
คุณยางพารานั่นมันบ่ได้ลงง่ายดอกเอาลงของเขาก่อน
แม่นบ่
แม่น ของน้ำมันอยู่ไสวะ
ผมเห็นเขายางไปทั้งหลังนี่เลย
เขานั่นเราจอดอยู่ข้างหลังรถได้นะ
ไม่สร้าง เฮ้ยยางมาเนี่ยน้ำเล่าอยู่ โอ้แป๊บนึงนะครับพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ก็ เริ่มขยับแล้วครับเดี๋ยวผมจะ ไปเข้าแทนแกนะครับ แล้วเลี้ยวเข้ามาข้างในเนี่ย นี่สู่360ครับ โอ้ยงามแล้วอ่ะ ผมสิมีวาสนาวะเนี่ย เขาก็ไปขึ้นตาชั่งเหมือนกัน ผมที่ไปยังไงพี่น้อง ผมต้องถอยอยู่กลางทางเลยดินี่ แถไปหารถเพื่อน อยากจะเหยียบบังฟุ้นเจ้าของเหรอพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวพาลงไปชมข้างล่างครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เข้ามาจอดเรียบร้อยนะครับโอ้ ไปยางก็ได้เลยพี่น้องนะครับเดี๋ยวรถที่เหยียบก็ นะครับถึงที่จอดเรียบร้อยนะครับนี่ ไปดูบังฝุ่นด้านหลังนะครับว่ามันจะ เป็นไงวะ ยังย่านแต่ยางแตกอยู่
ไก่ย่างแหนมย่างปลาทูย่างส้มตำพ่อไอ้
ไอ้นี่ยัง
ไม้ละ10 บาทเลยจ้า
แป๊บนึงครับสีเหลืองกินมา นี่ครับมาถึงเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมจอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ก็ถอยเข้ามาย่านจะเหยียบบังฝุ่นเจ้าของแล้วครับมันถอยขึ้นโน้นครับมันลากสังเกตรอยลาก นี่ครับ ห้อยลากห้อยหยังขึ้นมา นั่นของไอ้วิทย์ก็ลากขึ้นกัน นะครับ กันที่ออกบอกเลยครับเดี๋ยวขยับให้ ผมมีหม่องจอดได้ไปจอดไหนผมเคยมาอีกต่างหาก นี่ครับผม เมื่อกี้ก็ซื้อกับข้าวโอ้อยากให้ฝนตกอยู่หรอกพี่น้องนะครับ บึง ดินใต้เครื่องแข็ง ครับเนี่ยรถกระไรไงโอ้ตาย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  อยู่บ่ได้ นะครับ ก็ ถึงที่หมายเรียบร้อยนะครับ คลังปลาวาฬ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม นี่ดิปลาวาฬ ลานบรรจุปลาวาฬนะครับ หัวรถไหลดีพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ